สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทุกท่านครับข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องสำคัญมาแจ้งนะครับ เกี่ยวกับการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะครับ เงินก็จะเข้าบัตรประชาชนตามปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อของร้านธงฟ้า สามร้อย บาท เงินค่าแก๊ส แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน แล้วก็เงินค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่เป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีเงินเพิ่ม สองร้อย บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ตามเดิมตามปกตินะครับ แล้วก็ขอแจ้งนะครับไปยังกลุ่มของผู้สูงอายุ ผู้พิการ แล้วก็กลุ่มของเด็กแรกเกิดนะครับ ที่จะมีการได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็เงินเด็กแรกเกิดนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เงินก็จะเข้าในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ เนื่องจากว่าวันที่ สิบ นั้นตรงวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับทีนี้เรื่องสำคัญที่จะนำมาแจ้งในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นการเตือนภัยนะครับ ขอแจ้งเตือนนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนนะครับ ถ้าหากว่าในพื้นที่ของท่านนะครับ พบว่ามีรถยนต์นะครับ ที่เป็นรถที่จะเร่ขายของต่างๆนะครับ แล้วก็มีการรับการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนนะครับ ทางภาครัฐนะครับ ขอแจ้งเตือนนะครับว่าไม่ควรนะครับไปใช้สิทธิ์นะครับกับรถที่เป็นร้านค้าที่เป็นร้านค้าจรแบบนี้นะครับซึ่งผู้เสียหายที่ได้ไปใช้สิทธิ์กับรถเร่ดังกล่าวนะครับ ในเดือนถัดๆไปนะครับ ปรากฏว่าวงเงินนั้นถูกดูดเงินออกไป เนื่องจากว่าร้านค้าที่เป็นรถเร่ขายนั้นนะครับ ได้มีการบันทึกข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายบัตรประชาชน แล้วก็รหัสการใช้วงเงินของท่านไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วร้านค้าที่เป็นรถเร่ขายก็ผิดหลักเกณฑ์อยู่แล้ว และยังไม่พอนะครับ ยังเป็นมิจฉาชีพอีก ฉะนั้นก็ขอเตือนภัยนะครับ สำหรับทุกท่านที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนอย่าไปใช้สิทธิ์ซื้อสินค้ากับรถเร่ขายเป็นอันขาด เท่านั้นยังไม่พอนะครับ บางร้านค้านะครับ มีการแลกนะครับ ค่าแก๊สให้เป็นค่าสินค้าอย่างอื่น ซึ่งจริงๆแล้วผิดเงื่อนไขนะครับ สิทธิ์ค่าแก๊สต้องใช้สำหรับค่าแก๊สอย่างเดียว ไม่สามารถแลกเป็นสินค้าได้ ถ้าหากว่าเราเอาสิทธิ์ค่าแก๊สไปแลกสินค้ากับทางร้านค้านะครับ ก็ถือว่าเราเป็นผู้ที่ทำผิดเงื่อนไขด้วยนั่นเองนะครับ และนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ไปถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ